ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านบ้านๆครับ วันนี้บ่ได้พาพี่น้องขึ้นเขาเนาะครับ ครับตามที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิเป็นว่านสบู่ส้มครับ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมปลูกครับทุกมื้อนี้ก็ จัดว่านำไปเป็นไม้ประดับ เป็นที่ส่วนมากครับ ครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นว่านที่ดีอีกชนิดหนึ่งครับ ครับว่านสบู่ส้มนะครับก็ถือว่าในตำราก็มีบันทึกไว้ครับว่าเป็นว่านที่ดีว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งครับที่ควรปลูกไว้ บ้านไว้เฮือนเนาะครับเพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆครับ ครับมาเบิ่งลักษณะของเพิ่นละครับว่าเพิ่นมีลักษณะใดเนาะครับ หลายท่านที่เล่นไม้ดอกไม้ประดับก็อาจสิเรียกว่าบีโกเนียครับเพราะว่าเพิ่นก็มีใบที่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ถูกแยกออกมาเป็นว่านชนิดหนึ่งเนาะครับ ครับว่านสบู่ส้มครับลักษณะใบของเพิ่นครับ ใบ ของเพิ่นก็สิมีลักษณะคล้ายถ้าเปรียบเทียบก็คือคล้ายกับใบบัวหลวงครับ โคนใบเพิ่นก็สิเว้าลึกเข้าไปเนาะครับ หน้าใบก็สิเป็นสีเขียวหรือว่าเขียวอมชมพูนะครับหลังใบเพิ่นสิมีสีแดงครับ ตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับ สิมีสีแดงอมชมพู แล้วก็สิเป็นลักษณะใบที่หนาครับแล้วก็ กรอบง่ายเนาะครับหรือว่าเฮา ขยี้นี่ก็สิเป็น กรอบแล้วก็หักละครับสำหรับใบของเพิ่นเนาะครับ ครับส่วนเงาของเพิ่นครับเพิ่นก็สิมีเงาอยู่ใต้ดินเนาะครับแล้วก็สิเป็นลำต้นทอดยาว ตาม หน้าดินไปแล้วครับหรือว่าใต้ดินตื้นๆเนาะครับ ครับแล้วก็มีการใบแท่งขึ้นมาตามลำต้นของเพิ่นละครับ มีลักษณะกลมช้ำน้ำครับสำหรับ การใบของเพิ่นเนาะครับ ครับทุกส่วนก็ถือว่ามีรสเปรี้ยวทุกส่วนเพิ่นละครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบของเพิ่นครับ ว่านชนิดนี้ก็ถือว่ามีดอกที่สวยงามครับ ดอกของเพิ่นก็สิมี การแทงก้านขึ้นมานะครับจากลำต้นของเพิ่นเนาะครับบริเวณ ยอดลำต้นของเพิ่นครับแทงก้านขึ้นมาเป็นดอกเนาะครับ ครับส่วนคุณความเชื่อครับก็คือปลูกไว้บ้านไว้เฮือนครับถือว่าเป็น ว่านมงคลอีกชนิดหนึ่งครับแล้วก็ ซอยป้องกันเสนียดจัญไรสิ่งอัปมงคลต่างๆเนาะครับสิ่งบ่ดีบ่งาม จากโตเฮาล่ะครับหรือว่า จากผู้อยู่อาศัยในบ้านในเฮือนเนาะครับ โดยการปลูกไว้บ้าน โดยการปลูกว่านไว้บริเวณบ้านเฮือนนะครับ เพื่อขับไล่ สิ่งอัปมงคลต่างๆเนาะครับแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าครับ ถ้าไผกินว่านชนิดนี้เป็นประจำครับก็สิเฮ็ดให้ อยู่ยงคงกระพันชาตรีครับ แต่ก่อนสิกินก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะนะครับ ก็คือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หรือว่าเวลาเฮารดน้ำก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบคือกันครับ และก็ยังมีคุณประโยชน์ครับ ก็คือยังเป็นยาอายุวัฒนะได้ดีอีกชนิดหนึ่งแหละครับ สำหรับผู้ที่นิยมนำไปปรุงเป็นยาเนาะครับ ครับ นี่ก็คือความเชื่อที่สืบทอดกันมาครับ ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันเนาะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็คนนิยมนำไปปลูกไว้เป็นไม้ประดับครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้าตาที่สวยงามครับ แถมยังมีดอกให้เฮาเห็นได้ทุกปีเนาะครับ สำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับ ถ้าเพิ่นออกดอกเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าเพิ่นมีลักษณะใดเนาะครับ สำหรับดอกของเพิ่นครับ ช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกดอกครับ ครับ พี่น้องก็คงได้เห็นส่วนต่างๆของเพิ่นแล้วเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ